สรุปผลการดำเนินงานประจำสัปดาห์เทศบาลตำบลแม่ระมาดระหว่างวันที่ 26-30 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 เมื่อวันจันทร์ที่ 26 พฤษภาคม เวลา 9 นาฬิกา เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลแม่ระมาดได้เข้าตรวจเยี่ยมศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลแม่ระมาดพร้อมทั้งให้คำแนะนำในการป้องกันโรคติดต่อ เช่น การติดตั้งพัดลมระบายอากาศ เพื่อช่วยให้อากาศถ่ายเทได้ดี และจัดมาตรการตรวจวัดอุณหภูมิของเด็กก่อนเข้าห้องเรียนทุกวัน พร้อมกันนี้เจ้าหน้าที่จากกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมได้ดำเนินการพ่นยาฆ่าเชื้อภายในอาคารศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลแม่ระมาดและคณะครูได้ทำความสะอาดห้องเรียน อุปกรณ์การเรียน ของเล่น และสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลแม่ระมาด ในเวลา 10:30 น.นางสาวอาริรัตน์ กาญจนคงคา รองปลัดเทศบาล รักษาราชการแทนปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาดได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่จากงานไฟฟ้ากองช่างดำเนินการซ่อมแซมไฟฟ้าสาธารณะที่ชำรุด ชุมชนนกแลหมู่ที่ 2 ตำบลแม่ระมาด และในเวลา 13 นาฬิกามอบหมายให้เจ้าหน้าที่จากกองช่างดำเนินการซ่อมแซมผิวจราจรที่ชำรุด ชุมชนบ้านห้องหมู่ที่ 5 ตำบลแม่ระมาด เมื่อวันอังคารที่ 27 พฤษภาคม เวลา 9:30 น.เจ้าหน้าที่จากกองสวัสดิการสังคมได้ดำเนินกิจกรรมในโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลแม่ระมาดดังนี้ 1. ลงทะเบียนวัดความดัน 2. สวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิแผ่เมตตา เดินจงกรม 3. ทำกายบริหาร 10 นาที 4. กิจกรรมนันทนาการ 5. บรรยายความรู้เรื่องโรคสมองเสื่อมและจิตเวช 6. กิจกรรมคัดกรองภาวะสมองเสื่อมและจิตเวช 7. กิจกรรมตรวจ นวด อบ ประคบสมุนไพร โดยเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลแม่ระมาด ณ ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเทศบาลตำบลแม่ระมาด และในเวลา 13 นาฬิกา เจ้าหน้าที่จากกองช่างได้ลงพื้นที่สำรวจผิวจราจรที่ชำรุด ชุมชนลานมูลหมู่ที่ 3 และชุมชนศรีบุญเรืองหมู่ที่ 4 ตำบลแม่ระมาด เพื่อดำเนินการแก้ไขซ่อมแซมต่อไป เมื่อวันพุธที่ 18 พฤษภาคม เวลา 9 นาฬิกา นางสาวยุรานีนามกร ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม ได้เข้าร่วมประชุมคณะทำงาน บริหารการจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน และข้อมูลพื้นฐานระดับหมู่บ้าน ด้วยเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ระดับอำเภอ ประจำปีงบประมาณ 2568 ณ ห้องประชุมอำเภอแม่ระมาดชั้น 2 และในเวลา 11 นาฬิกา นางสาวอามีนาสุภจิน หัวหน้าฝ่ายบริหารงานการศึกษา ได้ร่วมต้อนรับ คณะกรรมการตรวจเยี่ยม และรับฟังผลประเมินการปฏิบัติงาน เก็บคะแนนการประกวดในโครงการ To be Number One ระดับประเทศ ประจำปี 2568 รอบลงพื้นที่ ณ โรงเรียนแม่ระมาดวิทยาคม เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 19 พฤษภาคม เวลา 9 นาฬิกา เจ้าหน้าที่จากกองช่างดำเนินการซ่อมแซมผิวจราจรที่ชำรุด ชุมชนดอนมูลหมู่ที่ 3 ตำบลแม่ระมาด วันศุกร์ที่ 30 พฤษภาคม เวลา 9 นาฬิกา นายพุทธพงษ์ สารวิชัย ผู้อำนวยการกองสาธารณสุข พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ จากกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ได้เข้าร่วมพิธีเปิดโครงการ มหกรรมแลกเปลี่ยนความรู้เครือข่าย To be Number One ณ หอประชุมโรงเรียนแม่ระมาดวิทยาคม เวลา 9:30 น.นางสาวอาริรัตน์ กาญจนคงคา รองปลัดเทศบาล รักษาราชการแทนปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากเทศบาล ร่วมกับผู้นำชุมชน และพี่น้องประชาชน ชุมชนดอนแก้วหมู่ที่ 6 ได้ดำเนินกิจกรรมพัฒนาศาสนสถาน รวมพลัง สร้างสัปปายะสู่วัด ด้วยวิธี 5 ส ตามโครงการ วัด ประชารัฐสร้างสุข โดยได้ทำความสะอาดวัดดอนแก้ว หมู่ที่ 6 ตำบลแม่ระมาด และในเวลา 13:30 น.เทศบาลตำบลแม่ระมาดได้ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เจริญจิตตภาวนา รวมพลังสร้างสัปปายะ เพื่อเฉลิมพระเกียรติ และถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ 3 มิถุนายน 2568 โดยเครือข่ายองค์กรภาคีความร่วมมือ ดำเนินงานโครงการ วัด ประชารัฐสร้างสุขทั่วประเทศ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ ณ ห้องประชุมชั้น 3 สำนักงานเทศบาลตำบลแม่ระมาด ในเวลา 14 นาฬิกา นางสาวยุรานีนามกร ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม เข้าร่วมประชุมโครงการ กาชาดปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัย ให้แก่ผู้สูงอายุ ผู้ด้อยโอกาส เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาส วันคล้ายวันพระราชสมภพ ทรงเจริญพระชนมายุ 70 พรรษา 2 เมษายน 2568 ณ หอประชุมอำเภอแม่ระมาด และในเวลา 14:30 น.นายธนวัฒน์ กงภูธร นักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยชำนาญการ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการ กองอำนวยการป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตากเรื่อง การเตรียมความพร้อม รับสถานการณ์อุทกภัย วาตภัย น้ำป่าไหลหลาก และดินถล่ม ปี 2568 ในพื้นที่จังหวัดตาก ผ่านระบบประชุมทางไกล ณ ห้องประชุม อำเภอแม่ระมาดชั้น 2 อำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก